เอากินดีๆ ตี้ ตั้งร้านเสร็จก็เสียตังค์ 20 บาทแล้ว น้ำมะพร้าวหนึ่งแก้ว ปันปันจะช่วยแม่ขายของไหมวันเนี้ย
ช่วย
ช่วยนะ อร่อยไหม ให้อยู่บ้านกับพ่อเปาก็ไม่อยู่ น้องก็หลับไม่มีเพื่อนเล่นเหรอ แม่กินด้วยได้ไหม
ได้
อ๋อ แม่กินหน่อยนะ ไหนแม่ชิมดิ อร่อยไหม
โอ้ย
ปันปันชอบกินน้ำมะพร้าวเหรอลูก ฮะ ชอบกิน กินดีๆ